โอเคครับพร้อมครับ หนึ่งสองสาม ภาพนะ พร้อม หนึ่งสอง
อาจารย์อนุสรณ์อยู่ไหนอะคะ
วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นวันประกาศสันติภาพ ซึ่งเป็นผลจากการดำเนินงานกู้ชาติของขบวนการเสรีไทย ในสงครามโลกครั้งที่สอง ทำให้ประเทศไทยไม่ตกเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม กรุงเทพมหานครได้เห็นถึงคุณค่าและการเสียสละของขบวนการเสรีไทย จึงได้มีการพัฒนาสวนน้ำบึงกุ่มให้เป็นสวนเสรีไทย และให้มีการก่อสร้างอาคารเสรีไทยอนุสรณ์
แต่ว่าไทยไม่น่าได้คน เออไทยอ่ะไม่น่าไม่น่าได้เดินหน้า
ในบริเวณสวนเสรีไทย ซึ่งจำลองแบบมาจากทำเนียบท่าช้างเดิม บริบททางสังคมการเมืองและการเมืองโลก เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สอง บทบาทของประเทศไทย
เปิดงานครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีวันสันติภาพไทยและทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ในนามของผู้บริหารกรุงเทพนะครับกับเรียน ท่านผู้บริหาร สถาบันปรีดีนะครับท่านทายาทเสรีไทยสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องกล่าวว่ากระผมก็รู้สึกยินดีนะครับในนามของกรุงเทพก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกิจกรรมครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีวันสันติภาพไทยนะครับ
ท่านรองผู้ว่า ท่านทายาทเสรีไทย ครอบครัวพนมยงค์ ท่านผู้รักชาติ รักประชาธิปไตยทุกท่าน วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ทางสถาบันปรีดีพนมยงค์ ได้ร่วมกับกทม ผู้ว่า ดอกเตอร์ชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับ
ซึ่งท่าน
นี่แหละครับเจ็ดธันวาคมถ้าเราไปดูนะครับเราจะพบว่าแปดธันวาคมคือวันที่เขาติดต่อเรามาแต่ด้วยความที่ time zone ฮาวายกับไทยห่างกันสิบห้าชั่วโมงจริงๆแล้วคือแทบจะเป็นเวลาเดียวกันเลยนะครับณเวลานั้นเองครับนี่คือแผนที่ให้ดูนะครับ ญี่ปุ่นติดต่อมาเป็นท่านเลือกอะไรครับรู้ป่ะ ว่าประเทศไทยจึงสามารถที่จะมีสันติภาพได้เพราะว่าญี่ปุ่นซึ่งเข้ามาในช่วงเวลานั้นตรึงกำลังอยู่ในประเทศไทยพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ท่านปรีดิวิชญ์ พนมยงค์นะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสถาบันปรีดี พนมยงค์ค่ะ อาจจะเป็นผู้มอบของที่ระลึกให้กับดรวิทย์ สิทธิเวคินค่ะ สามารถติดตามได้รายการ eight Minute History นะคะ แปด นาทีบอกเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยน่าสนใจมากๆค่ะ ค่ะและทุกท่านด้านบนเวทีเราจะถ่ายภาพรวมกันค่ะเรียนเชิญทุกท่านได้เลยค่ะ วันนี้ครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะสำหรับขบวนการเสรีไทย ให้เราได้ระลึกถึงความสำคัญในขบวนการของเราค่ะ แต่กว่าที่เราจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้นะมีทั้งคุณูปการรวมถึงการเสียสละของบุคคลในอดีตวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะได้ระลึกถึงบุคคลในอดีตของเรารวมถึงขบวนการเสรีไทยด้วยค่ะ
เป็นวันที่ชวนให้เราระลึกถึงนะครับว่าประเทศไทยเรายืนมาได้ทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่โดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าเป็นความเสียสละของชาวไทยกลุ่มหนึ่งนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่เรานี้เนี่ยถูกญี่ปุ่นเนี่ยยึดครองแต่ว่ามีคนไทยกลุ่มหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามของเสรีไทยครับทำหน้าที่ทุ่มเทไม่ว่าจะอยู่บนราชอาณาจักรไทยหรือว่าในประเทศต่างๆก็ดีเพื่อทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากการที่เราเป็นคู่สงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรดังนั้นการที่เรามีชีวิตที่ดีแบบทุกวันนี้ส่วนหนึ่งเลยเพราะพื้นฐานที่สำคัญมากที่บุคคลในยุคนั้นได้ทำเอาไว้และนั่นก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าสันติภาพซึ่งวันนี้ดำเนินมาถึงเจ็ดสิบเก้าปีแล้วครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ที่นี่นะ อายุยูเครนไม่รู้จักพวกยูเครนพวกนี้ มันเป็นนักรบนะ
อืมอืม
แล้วนักรบสมัยก่อนที่พวกนี้สู้กับไอ้นาซีสู้กับเยอรมัน
อืมอืมอ๋อโอเค
พวกนี้ทั้งนั้นแหละ
ครับ น่าสนใจมาก
อ่างั้นเผื่อไว้ขอ contact ติดต่อได้ไหมคะ
ได้สิครับ ติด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 ต่อทาง Facebook ง่ายที่สุดเลยครับ เอาแล้วเจอกัน ดีครับมีอะไรใครบอก ไม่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 ซีเรียสไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
คอคอดกลับ
เฮ้ยมันดีมากครับมันดีมากจะได้ความรู้ความรู้จะได้ไป
ทุกงาน
อันนี้ดี
เพราะเราจัดทำหน้า
แล้วไม่แล้วไม่ตอนแรกคุณพ่อบอกว่า
ไอ้อ่านไปทั้งทุกเรื่องตอนนี้กำลังพัฒนา ครับ โอ้เช่นกันนะคุณพ่อด้วยนะดูแลดีๆนะ
พร้อมพร้อมไหมพร้อมหนึ่งสองสาม
สัมภาษณ์หน่อยเป็นยังไงบ้างอะเด็กๆวันนี้มาดู
สนุก
สนุกใช่ไหม
ชอบมาก
คุณมาจากโรงเรียนอะไรกันคะเนี่ย
โรงเรียนชัยมงคลค่ะ
โอ้อยู่แถวนี้ไหมคะ
อยู่แถวนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือจะกลับมาแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ดูชอบอะไรสุดเนี่ย
ชอบชอบ
ภาพยนตร์
เสียงค่ะ
วงประสานเสียง โอเค ไว้ปีหน้าต้องมาอีกนะ
ปีหน้าจบค่ะ
เอาปีหน้าจบแล้วไม่เป็นไรมาได้อีก บ๊ายบาย
ทุกคนไหมคะไปเดี๋ยวพี่ลูกตาอยู่รถร้านกาแฟนะ
บ๊าย บาย
พี่ลูกตาไปเอา